Just a touch of your love is enough to knock me off of my feet. Just a touch of your love, just a touch of your
สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีเปลี่ยน แบต ในกุญแจรีโมทรถยนต์ของ รุ่นมิราจนะครับ พอดีว่า มันเป็นกุญแจรีโมทที่มีถ่านข้างในแล้วทีนี้แบตมันเริ่มอ่อนแล้วมันกดไม่ค่อยติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีเปลี่ยนกันเลยครับ ก่อนอื่นแล้วก็ เตรียมเครื่องมือไว้นะครับ มันจะต้องใช้ไขควงในการแกะ ฝาออกมาก็ต้องขันน็อตนะครับ เดี๋ยวเรามาขัน น็อตออกก่อนนะครับ ขั้นต้น ออกแล้วนะครับน็อต แบต ในกุญแจตัวนี้ผมใช้มาประมาณ 8 ปีกว่าแล้วนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนเลย อันนี้เป็นการ ลองเปลี่ยนครั้งแรก แล้วพอเราแกะน็อตออกเสร็จฝามันก็จะเปิดได้แล้วนะครับ นี่เปิดฝาออกมา ข้างในมันก็จะมีตัวที่ แผงข้อมูลอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ใส่แบตแล้วก็ดึงออกมาได้เลย นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่ม ปลดล็อกเปิดล็อกเปิดล็อกนะครับ นี่นะครับ อันล็อกกับล็อก ทีนี้แบตเนี่ยมันจะอยู่ในตัวนี้ เดี๋ยวเราจะต้อง แกะ ฝาตัวนี้ออกมานะครับ โดยใน กุญแจ รีโมทที่เขาให้มาเนี่ยมันจะมี ตัวรหัสตัวนี้นะครับ ที่อยู่เป็นตัวเลขอยู่บนแผ่นเหล็กเนี่ย หรือถ้าใครไม่มีให้หาอะไรบางๆก็ได้ครับ เป็นแผ่นโลหะบางๆเนี่ยแข็งๆมางัด มันจะมีร่องอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นร่องไหมครับ เราก็เอาตัวเนี้ย เสียบแล้วเราก็ดัน บิดกึกออกแล้วนะครับ นี่นะครับแบต สำหรับแบตที่ใช้กับรีโมท ของมิราจนี่นะครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับ รหัส CRCR 1616 นะครับ คือมันจะเป็นขนาดที่พอดีกับ ที่ใส่ในบล็อกนี้ได้นะครับ ถ้าใหญ่หรือเล็กกว่านี้มันจะไม่พอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดแบตออกกันเลยครับ ออกแล้วนะครับแบต นี่นะครับเป็นแบต ของเดิมที่ติดมากับรถเนี่ยเป็นยี่ห้อ Panasonic นะครับ ซึ่งมันก็ถือว่าทนมากเพราะว่าใช้มา 8 ปีกว่าแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนเลย เดี๋ยวเรามาแกะ แบต ตัวนี้ก่อนนะครับ รหัส CRCR16 เพื่อใส่เข้าไปใหม่นะครับ ออกแล้วนะครับอันนี้เป็นแบตตัวใหม่ เป็น แบต ยี่ห้อ GP นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่แบตเข้าไปนะครับ เราก็ใส่ตามเดิมนะครับ ก็กดลงไปจึ๊กอย่างเงี้ย เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ประกบฝาปิดไปแบบเดิมนะครับ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนแบต ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนการประกอบกลับแล้วนะครับ ก็ใส่ลงไปแบบเดิมเลยครับ ถอดออกมายังไงก็ใส่อย่างนั้นเลย ประกบไปแล้วก็ ปิดฝาครอบไปนะครับ แล้วทีนี้ก็ขันน็อตกลับไปแบบเดิม แบต CRCR16 เนี่ย อันเนี้ยผมบอกไว้ก่อนว่ามันหาซื้อค่อนข้างยากนะครับ ในจริงๆใน Big C ใน Lotus ในอะไรเนี่ยก็มีขายแต่ทีเนี้ยแบตมันค่อนข้างจะหมด หาซื้อไปทีไรก็หมดตลอด อันนี้ผมได้มาจากร้านอมรนะครับ ในราคาก้อนละ35 บาท ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่สนใจการเปลี่ยนแบต รีโมทรถยนต์ด้วยตัวเองเนี่ย ก็ลองไปหาซื้อได้ที่ร้านอมรนะครับ อันนี้ก็เป็นกุญแจที่ประกอบกับเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงผมขอจบการรีวิวการเปลี่ยน แบต กุญแจรีโมทรถยนต์ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ